เรื่องราวของดาเนียลและสหายของเขาที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยของบาบิโลน แต่พวกเขาไม่เคยลืมพระเจ้าของพวกเขา แม้อันตรายอยู่เบื้องหน้าก็ไม่มีอะไรสั่นคลอนความรักภักดี สวัสดีครับวันนี้มิสเตอร์สปอยจะมาสปอย The Bible Series ในพระธรรมดาเนียลเนื้อหาทั้งหมดจะเป็นการสปอย ถ้าต้องการชมแบบเต็มๆ สามารถไปดูได้ใน The Bible Series ฉบับเต็มได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากฟังผมสปอย ก็ไปรับชมกันเลยครับ แอดมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ใช้งานได้ทั้งหมด สาม แอปเลยทีเดียว โคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม VIU Premium ไปอีกฟินฟิน ใช้อีเมลตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ในปีที่สามของรัชกาลเยโฮยาคิม กษัตริย์ของยูดาห์แห่งอิสราเอลนะครับ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งอาณาจักรบาบิโลน ได้บุกไปล้อมกรุงเยรูซาเล็มนะครับ กษัตริย์ของอิสราเอลในเวลานั้นเขาอ่อนแอ และไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าสุดใจ และก็ส่งผลทำให้ประชาชนอิสราเอลอ่อนแอไปด้วย แม้พระเจ้าจะให้ผู้เผยพระวจนะมาเตือนเขาด้วยความหวังดี ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น หลังจากนั้น สิบแปด เดือน อิสราเอลก็เริ่มขาดแคลนอาหาร เริ่มหมดหวัง คืนนั้นกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่ตั้งค่ายล้อมเยรูซาเล็มไว้ เขาก็ได้สั่งให้ทหารยิงธนูไฟเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มเลยนะครับ ผู้คนต่างกรีดร้อง ไฟไหม้ท่วมกรุงเยรูซาเล็ม และประตูเมืองก็ถูกพังเข้าไป กองทัพของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ตอนนี้ก็ได้เข้าไปยึดเยรูซาเล็มได้แล้วนะครับ ไพร่พลของอิสราเอลล้มตายไปจำนวนมาก บางส่วนถูกจับไปเป็นเชลย กษัตริย์และลูกชายของเขาหลบหนีไปทางช่องลับ เยรูซาเล็มในตอนนี้ถูกยึดครองแล้ว โดยกษัตริย์แห่งบาบิโลน ของใช้ทุกอย่างในพระวิหารที่อิสราเอลสร้างให้กับพระเจ้า ถูกขนไปหมดเลยนะครับ และก็เผาวิหารทิ้งเสีย ทุกอย่างมันจบสิ้นแล้ว ความตั้งใจตั้งแต่ยุคอับราฮัม ชาวยิวต่อสู้เพื่อดินแดนแห่งพันธสัญญา ตอนนี้ความหวังและความฝันของคนทุกยุคถูกทำลายลงแล้ว กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ปล้นสะดมเยรูซาเล็ม และก็มีกลุ่มคนสี่คน หนึ่งในนั้นชื่อแดเนียล ก็พยายามหลบหนีจากทหาร แต่ก็โดนรวบทั้งหมดเลยนะครับ แดเนียลและเพื่อนของเขาอีกสามคน ก็ถูกจับไปเป็นเชลย ถูกส่งตัวไปทำงานที่บาบิโลนครับ ในวันถัดมาในขณะอยู่ในการหลบหนี กษัตริย์ของอิสราเอลก็ถูกรวบนะครับ และลูกชายทั้งสองก็ถูกสังหารต่อหน้าต่อตาเขาเลย กษัตริย์ถึงกับร้องไห้ด้วยความทุกข์ระทม และเนบูคัดเนสซาร์ก็ใช้มือควักตาของกษัตริย์อิสราเอลจนบอดนะครับ และก็นำตัวไปบาบิโลน ห้าร้อยไมล์ไปทางตะวันออก เพื่อเดินทางไปสู่บาบิโลน ชาวยิวที่ยังมีชีวิตก็ถูกจับไปเป็นเชลย ที่บาบิโลน แดเนียลเป็นคนมีวิสัยทัศน์และเขาถูกบังคับให้ทำงานในราชสำนักของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์วันหนึ่งกษัตริย์บอกว่ามีใครสามารถแก้ความฝันของเขาได้ไหมพวกนักปราชญ์หลายๆคนก็ไม่สามารถแก้พระสุบินของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้นะครับ เหตุผลอะไรรู้ไหมครับก็เพราะว่ากษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เนี่ยเขาไม่บอกเลยนะครับว่าเขาฝันเห็นอะไรและยังจะถามว่าภาพในความฝันนั้นมันหมายความว่าอะไรก็คิดดูนะครับว่าใครมันจะไปอธิบายได้ถูกไม่มีผู้ใดจะแก้พระสุบินได้แต่ดาเนียลก็เลยอาสาที่จะอธิบายความหมายของฝันของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์นะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พระเจ้าได้ให้แดเนียลฝันเรื่องเดียวกันกับกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เลยนะครับแดเนียลเขาฝันเห็นรูปปั้นยักษ์หัวของมันทำด้วยทอง และหินยักษ์ก็ได้เข้ามาทำลายรูปปั้นนั้นกษัตริย์ก็อึ้งนะครับว่าแดเนียลฝันเรื่องเดียวกันกับเขาได้ยังไงกษัตริย์ก็เลยถามว่า และมันหมายความว่ายังไงแดเนียลก็ตอบว่าหัวแห่งทองคำรูปปั้นนั้นแสดงถึงตัวท่านเองที่ยิ่งใหญ่และหินที่ทำลายรูปปั้นนั้นคืออาณาจักรของพระเจ้าและในอนาคตพระเจ้าจะปกครองแผ่นดินมากมายในโลกนี้ตลอดไปกษัตริย์เลยถามว่าเจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อแดเนียล กษัตริย์ก็บอกว่าเจ้าเป็นชายที่กล้าหาญมากข้านับถือเจ้า ต่อไปเจ้ามาทำงานให้ข้าละกัน แต่เพื่อนๆของแดเนียลก็ไม่เห็นด้วยนะครับเขาไม่อยากที่จะรับใช้กษัตริย์บาบิโลนเขาบอกว่าเนบูคัดเนสซาร์น่ะทำลายวิหารของพระเจ้านะและก็ยังจับพวกเรามาที่นี่อีกแต่แดเนียลเขาก็เลือกที่จะเชื่อฟังกษัตริย์นะครับ รูปปั้นทองคำของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่สร้างขึ้นมา ช่างยิ่งใหญ่ตระการตามากๆวันนี้บรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายของหัวเมืองผู้ว่าราชการเมืองรัฐมนตรีนายคลังผู้พิพากษาตุลาการและบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายของหัวเมืองได้เข้ามาประชุมเพื่องานฉลองปฏิมากรซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งขึ้นปุโรหิตก็บอกว่าบัดนี้ทุกคนจงก้มหัวลงเพื่อนมัสการปฏิมากรองค์นี้และทุกคนก็ก้มศีรษะลงหมดเลยนะครับเหลือเพียงสามคนคือเพื่อนของแดเนียลครับคือชัดรักเมชากและเอเบดเนโก เขาจะไม่ยอมก้มหัวให้กับรูปปั้นนี้เด็ดขาด กษัตริย์จึงถามดาเนียลว่าพวกมันเป็นอะไรทำไมพวกเพื่อนของพวกเจ้าไม่ยอมก้มหัวให้กับประติมากรที่ข้าสร้างขึ้นแดเนียลก็บอกกับกษัตริย์ว่าตลอดชีวิตของพวกเขาและข้าด้วยจะไม่ยอมบูชารูปเคารพอื่นใดนอกจากนมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้เท่านั้นแล้วเนบูคัดเนสซาร์ก็ทรงกริ้วจัดมีรับสั่งให้นำตัวชัดรักเมชากและเอเบดเนโกเข้ามาและเขาก็นำคนเหล่านี้เข้าเฝ้าพระราชาและก็กล่าวว่าเจ้าจงกราบลงนมัสการประติมากรซึ่งเราได้สร้างไว้แต่ถ้าเจ้าไม่ยอมนมัสการข้าจะโยนพวกเจ้าเข้าไปในเตาที่ไฟลุกโพลงอยู่นั้นและข้าจะรอดูว่าพระเจ้าใดเล่าจะช่วยชีวิตของพวกเจ้าให้พ้นจากมือของข้าได้ชัดรักเมชากและเอเบเนโกกราบทูลกษัตริย์ว่า โอ้ข้าแต่เนบูคัดเนสซาร์ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่จำเป็นจะต้องตอบพระองค์ในเรื่องนี้ ถ้าพระเจ้าของพวกข้าพระองค์ผู้ซึ่งพวกข้าพระองค์ปฏิบัติสามารถช่วยพวกข้าพระองค์ให้พ้นจากเตาที่ไฟลุกอยู่นี้ โอ้ข้าแต่กษัตริย์พระเจ้าก็จะทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากพระหัตถ์ของพระราชาแต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นขอพระองค์ทรงทราบว่าพวกข้าพระองค์จะไม่ปฏิบัติพระของพระองค์หรือนมัสการประติมากรทองคำซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งขึ้นนี้ คือพวกเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงก็จะไม่ยอมก้มกราบรูปปั้นทองคำนี้นะครับเพราะเขารักและเทิดทูนพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว และเนบูคัดเนสซาร์ก็ทรงเกลี้ยกล่อมยิ่งนักพระพักตร์ของพระองค์ก็เปลี่ยนไปไม่พอพระทัยเป็นอย่างมากพระองค์จึงรับสั่งให้ทำเตาไฟให้ร้อนกว่าที่เคยอีกเจ็ดเท่าและพระองค์รับสั่งให้โยนพวกเขาเข้าไปในเตาที่ไฟลุกอยู่นั้นคำสั่งของกษัตริย์นั้นเข้มงวดมากและเตาไฟก็ร้อนจัดขนาดที่ว่าเปลวไฟได้ฆ่าคนที่โยนชัดลักเมชักและเอเบดเนโกตายอยู่ตรงหน้าเตาเลยนะครับคิดดูว่ามันร้อนขนาดไหนและชายทั้งสามก็ตกลงไปกลางเตาไฟที่ไฟกำลังลุกท่วมอยู่นะครับ ขณะนั้นกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ประหลาดพระทัยเป็นอย่างมากทรงลุกขึ้นโดยฉับพลันพระราชาตรัสกับองคมนตรีว่าเรามัดสามคนโยนเข้าไปกลางไฟไม่ใช่หรือดูเถิดเราเห็นคนที่สี่อยู่ในนั้นด้วย กำลังเดินอยู่กลางไฟก็ไม่เป็นอันตรายอันใดเลยรูปร่างของคนที่สี่นั้นมันช่างคล้ายคลึงกับพระบุตรของพระเจ้าเลยนะครับ ใช่แล้วครับนั่นคือพระเยซูปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขา อย่าเพิ่งงงนะครับ หนังเรื่องนี้มันเป็นยุคก่อนพระเยซูจะมาประสูติห้าร้อยหกสิบสองปีก่อนคริสตกาลนะครับพระเยซูมาได้ยังไงถ้าพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าคือไทม์ไลน์มันอยู่คนละยุคกันเลยนะครับ หลังจากนั้นชัดลักเมชักและเอเบดเนโก พวกเขาก็เดินออกมาและก็สรรเสริญพระเจ้าร้องไห้ชื่นชมยินดีด้วยน้ำตาพระเจ้าทรงอยู่กับเราจริงๆพระองค์ทรงอยู่กับเรา ฝ่ายอุปราชผู้ว่าราชการเมืองและองคมนตรีที่เข้ามาห้อมล้อมอยู่นั้นก็เห็นว่าไฟไม่มีอำนาจอะไรเหนือร่างกายของคนเหล่านี้เส้นผมที่ศีรษะของพวกเขาก็ไม่งอแม้แต่นิด เสื้อไม่มีกลิ่นไหม้ที่ตัวพวกเขาเลยและเนบูคัดเนสซาร์ก็เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงแล้วนะครับและกษัตริย์ก็ได้เลื่อนยศให้กับเขาทั้งสามให้สูงขึ้นอีกด้วยนะครับผ่านเหตุการณ์นี้ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ากษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์คนนี้ได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ในโลกนั่นก็คือสวนลอยบาบิโลนจัดเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกตั้งอยู่ริมแม่น้ำยูเฟรติสประเทศอิรักในปัจจุบันนี่คือความรู้รอบตัวล้วนๆเลยนะครับเนี่ยและในอีกไม่กี่ปีต่อมาเนบูคัดเนสซาร์ก็เสียชีวิตลงแล้วก็มีกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์คือดาริอัส กษัตริย์ดาริอัสเห็นว่าดาเนียลโดดเด่นกว่าคนอื่นจึงแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีฝ่ายปกครองและก็มีหลายคนอิจฉาดาเนียลนะครับและต้องการกำจัดเขาคนพวกนี้รู้ว่าดาเนียลอธิษฐานกับพระเจ้าวันละสามหนนะครับพวกเขาจึงบอกกษัตริย์ดาริอัสว่ากษัตริย์ดาริอัสท่านน่าจะออกกฎหมายให้ประชาชนทุกคนอธิษฐานถึงท่านคนเดียวเท่านั้นและถ้าใครไม่ทำตามก็จะต้องถูกโยนลงไปในบ่อสิงโต ดาริอัสชอบความคิดนี้เขาจึงลงชื่อในกฎหมายนั้นแต่ดาเนียลได้ยินเรื่องกฎหมายใหม่เขาก็กลับมาที่บ้านคุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้าแต่ทว่าประตูไม่ได้ถูกปิดสนิทนะครับพวกที่อิจฉาก็บุกเข้ามาและเห็นดาเนียลกำลังอธิษฐานกับพระเจ้าอยู่พวกเขาจึงรีบไปฟ้องดาริอัสนะครับบอกว่าดาเนียลไม่ทำตามคำสั่งของท่านเขายังอธิษฐานถึงพระเจ้าวันละสามหนอยู่เลยและกษัตริย์ดาริอัสก็เป็นทุกข์พระทัยยิ่งนักเพราะว่าไม่อยากให้ดาเนียลต้องตายนะครับแต่กฎหมายที่กษัตริย์ลงชื่อแล้วไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้แม้แต่ตัวกษัตริย์เองทหารก็จับดาเนียลและก็ผลักเขาเข้าไปในห้องนั้นและก็ปิดประตูบรรยากาศในเวลานั้นมันน่ากลัวมากๆในนั้นมีสิงโตตัวใหญ่อยู่สองตัวมันเป็นสิงโตที่กำลังหิวโหยนะครับพวกมันไม่ได้กินอะไรมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วแต่ดาเนียลก็คุกเข่าลงอธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่าโอ้พระเจ้าด้วยนามของพระองค์ขอทรงมีเมตตาต่อข้าสิงโตก็กระโจนเข้ามานะครับจะเข้ามาขย่ำดาเนียลใครๆที่อยู่ด้านนอกก็คิดว่าดาเนียลไม่น่าจะรอดแล้วนะครับดาเนียลถึงกับไม่กล้าลืมตามองแต่ความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นปรากฏว่าสิงโตทั้งสองตัวนั้นก็หยุดทันทีครับและได้แต่ยืนมองแดเนียลกษัตริย์ดาริอัสก็รีบรุดหน้าเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วงแดเนียลและได้ให้ทหารเปิดห้องสิงโตเพื่อจะเข้าไปดูแดเนียลนะครับ แต่ทว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับแดเนียลยืนนมัสการพระเจ้าอยู่ท่ามกลางสิงโตทั้งสองตัวเลยนะครับที่รายล้อมเขาอยู่และไม่ทำอันตรายอะไรเขาเลยแม้แต่น้อยกษัตริย์ดาริอัสถึงกับออกปากออกมาว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเจ้าจริงๆพระเจ้าของเจ้ามีอยู่จริงและกษัตริย์ก็หันมาที่รัฐมนตรีคนที่กลั่นแกล้งดาเนียลนะครับและก็รับสั่งให้ทหารโยนมันเข้าไปในห้องสิงโตแทนนะครับและก็นั่นแหละครับเพราะเขาไม่มีพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยสิงโตทั้งสองตัวก็กระโจนเข้าขย้ำเขาทันทีได้ยินแต่เสียงร้องโหยหวนนะครับ และคนยิวก็ได้กลับมาที่บ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาหลังจากหลายทศวรรษในการโดนเนรเทศให้มาอยู่ต่างแดนพวกเขากลับไปด้วยความหวังและวัตถุประสงค์ที่จะสร้างวิหารขึ้นมาใหม่นะครับดาเนียลบอกว่าข้าเห็นภาพอะไรบางอย่างในความฝันข้าเห็นสัตว์ตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งน่าสยดสยองและน่ากลัวมากๆมันแข็งแรงเหลือล้นมันมีฟันเหล็กที่แข็งแกร่งมันกัดกินโลกทั้งโลกสัตว์นั้นเป็นภาพที่เล็งถึงอาณาจักรโรมนะครับที่จะเรืองอำนาจขึ้นมาหลังจากนี้ แต่พระเจ้าก็จะไม่ทิ้งพวกยิวนะครับ แดเนียลก็เล่าต่อว่าข้าเห็นผู้นำคนใหม่ที่แข็งแกร่งในความฝันของข้าบุตรของพระเจ้าที่มาพร้อมกับเมฆแห่งสวรรค์เขาเป็นผู้ที่มีอำนาจสง่าราศีแดเนียลกำลังพูดถึงพระเยซูนะครับที่กำลังจะมาบังเกิดในโลกในอีกห้าร้อยกว่าปีข้างหน้าต่อมาประเทศเล็กๆของพวกเขาคืออิสราเอลก็ถูกโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วพวกเขาก็ยอมจำนนต่ออาณาจักรโรมความโลภของอาณาจักรโรม กฎหมายของโรมัน การลงโทษของโรมันชนชาติอิสราเอลต้องเผชิญกับความทุกข์ยากแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนทุกๆวันพวกเขาก็สวดภาวนาสำหรับกษัตริย์องค์ใหม่เพื่อนำพวกเขาให้พ้นภัยและเรื่องราวของพระเยซูก็จะเริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้ครับและหนังก็ได้จบลง ณอาณาจักรบาบิโลน ในปีที่สองกษัตริย์ที่ชื่อว่าเนบูคัดเนสซาร์ได้ขึ้นครองราชย์ พระองค์ฝันและความฝันนั้นทำให้พระองค์ไม่สบายใจจนนอนไม่หลับ ดังนั้นกษัตริย์จึงสั่งให้คนไปตามพวกหมอดู พวกโหรพวกปราชญ์ให้เข้ามาบอกว่าพระองค์ฝันเรื่องอะไร พวกเขาจึงมายืนกันอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ และกษัตริย์ก็บอกกับพวกเขาว่าเราได้ฝันไปและเราก็ไม่สบายใจ เพราะเราอยากเข้าใจในสิ่งที่เราฝันนั้น มันหมายถึงอะไร พวกเขาก็พูดกับกษัตริย์ บอกว่าข้าแต่กษัตริย์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเล่าความฝันของพระองค์ให้พวกเราฟังด้วยเถิด พวกเราจะได้ทำนายฝันให้กับพระองค์ กษัตริย์จึงตอบไปว่าเราจะไม่บอกเจ้าหรอก เจ้านั่นแหละจะต้องเป็นคนบอกว่าเราฝันเห็นอะไร และจงอธิบายความฝันนั้นให้กับเราด้วย ไม่อย่างนั้นข้าจะสับเจ้าออกเป็นชิ้นๆ แต่ถ้าเจ้าบอกได้ว่าเราฝันอะไร และมันหมายถึงอะไร เราจะตบรางวัลให้อย่างงาม พวกหมอดูกับพวกนักปราชญ์ก็อึ้งไปตามๆกัน แล้วก็บอกไปอีกว่าสิ่งที่พระองค์บอกให้ทำนี้ มันไม่มีใครหน้าไหนในโลกนี้ทำได้หรอก สิ่งที่พระองค์ถามนั้นมันยากเกินไป นอกจากพวกเทพเจ้าเท่านั้นแหละที่จะรู้เรื่องนี้ กษัตริย์ก็โกรธเป็นอย่างมาก จึงออกคำสั่งให้ฆ่าพวกหมอดูและนักปราชญ์ทั้งหมดในบาบิโลน คำสั่งนี้ถูกส่งออกไป เหล่านักปราชญ์ของบาบิโลนก็กำลังจะถูกฆ่าไปทีละคน อาริโอกเป็นหัวหน้าเพชฌฆาตที่กษัตริย์ได้แต่งตั้งให้มาฆ่าเหล่านักปราชญ์ของบาบิโลน อาริโอกจึงได้อธิบายให้กับดาเนียลฟัง ซึ่งเขาเป็นชนชาติยิวที่ถูกกวาดต้อนมาเป็นเชลยที่บาบิโลนนี้นะครับ ดาเนียลจึงเข้าไปขอให้กษัตริย์เลื่อนเวลาไปอีกหน่อย เพื่อดาเนียลจะได้ทำนายฝันให้กับกษัตริย์ได้ จากนั้นดาเนียลก็กลับมาบ้าน แล้วเขาก็อธิษฐานขอความเมตตาจากพระเจ้า ให้ช่วยเปิดเผยความลับนี้ให้กับเขาหน่อย เพื่อดาเนียลและเพื่อนๆจะไม่ถูกฆ่าไปพร้อมๆกับนักปราชญ์คนอื่นๆในบาบิโลน ในคืนนั้นเองพระเจ้าได้เข้าฝันดาเนียลครับ และก็ได้เปิดเผยความลับนั้นให้กับดาเนียลรู้ ดังนั้นอาริโอกจึงรีบนำดาเนียลไปหากษัตริย์ กษัตริย์ถามดาเนียลว่า เจ้าสามารถบอกสิ่งที่ข้าฝันและทำนายมันได้จริงๆเหรอ ดาเนียลก็ตอบพระองค์ว่า พวกนักปราชญ์ พวกหมอดู พวกโหร ไม่สามารถเปิดเผยความลับนี้ให้กับพระองค์ได้ มีแต่พระเจ้าบนฟ้าสวรรค์ที่สามารถเปิดเผยเรื่องลึกลับเหล่านี้ได้ และพระเจ้าได้เปิดเผยให้ข้าพเจ้าได้ฝันเรื่องเดียวกันกับพระองค์เสียด้วย และนี่คือความฝันของพระองค์ ในขณะที่พระองค์กำลังฝันอยู่ ในทันใดนั้นพระองค์ก็เห็นรูปปั้นขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น มันเป็นรูปปั้นที่ใหญ่โตมโหฬาร ยืนอยู่ตรงหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ส่องแสงสว่างจ้าเป็นพิเศษ และมีรูปร่างน่ากลัว ส่วนหัวของรูปปั้นนี้เป็นทองคำบริสุทธิ์ ส่วนไหล่และแขนของมันเป็นเงิน ส่วนท้องและต้นขาของมันเป็นทองแดง ส่วนน่องของมันเป็นเหล็ก และส่วนเท้าของมันเป็นเหล็กส่วนหนึ่งและเป็นดินเหนียวส่วนหนึ่งผสมกันอยู่ขณะที่พระองค์กำลังจ้องมองอยู่นั้นเองมีผู้หนึ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ก็ได้ตัดหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งลงมาแล้วมันก็ตกลงมากระแทกถูกเท้าของรูปปั้นนั้นและก็ทำให้เท้านั้นแตกกระจายทั้งดินเหนียวเหล็กทองแดงเงินและทองคำปนปี้เป็นผุยผงแล้วลมก็พัดผงนั้นกระจุยกระจายไปจนหมดแล้วหินที่กระแทกรูปปั้นนั้นก็ได้กลายเป็นภูเขาขนาดใหญ่จนมิดโลกนี้นั่นคือความฝันของพระองค์คราวนี้ข้าพเจ้าจะอธิบายให้กับพระองค์ฟังว่ามันมีความหมายว่าอย่างไร และความฝันนี้หมายถึง หลังจากสมัยของพระองค์แล้วจะมีอาณาจักรหนึ่งเกิดขึ้นมาซึ่งไม่ยิ่งใหญ่เท่าอาณาจักรของพระองค์ก็คือเงินซึ่งเล็งถึงอาณาจักรเปอร์เซียที่จะมาแทนที่อาณาจักรบาบิโลนของเนบูคัดเนสซาร์แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอาณาจักรที่สามซึ่งก็คือทองแดงซึ่งเล็งถึงอาณาจักรกรีกที่จะขึ้นมาปกครองโลกทั้งโลกและอาณาจักรที่สี่จะแข็งแกร่งเหมือนเหล็กอาณาจักรที่สี่นี้จะบดขยี้อาณาจักรอื่นๆเหมือนกับที่เหล็กบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่างจนละเอียดเป็นชิ้นๆเล็งถึงอาณาจักรโรมที่จะครองโลกต่อจากอาณาจักรกรีกซึ่งในยุคของเรานะครับเราก็พบว่าสิ่งที่แดเนียลทำนายไว้นั้นมันเกิดขึ้นจริงตามที่เขาพูดไว้เป๊ะเลยนะครับจากนั้นก็ยังมีอีกสิบประเทศเป็นอาณาจักรที่ห้าที่แยกตัวออกมาจากอาณาจักรที่สี่เป็นอาณาจักรผสมดังที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นเท้าและนิ้วเท้าเป็นดินเหนียวบ้างเป็นเหล็กบ้างและยังมีอาณาจักรที่หกขณะเมื่อกษัตริย์ทอดพระเนตรก็มีหินก้อนหนึ่งถูกตัดออกมาซึ่งไม่ใช่ด้วยมือของมนุษย์พุ่งใส่ประติมากรที่เท้าอันเป็นเหล็กปนดินก็ทำให้แตกเป็นชิ้นๆแต่ก้อนหินที่กระทบประติมากรนั้นก็กลายเป็นภูเขาใหญ่จนเต็มพิภพก็เล็งถึงอาณาจักรของพระเจ้าที่พระเจ้าจะสถาปนาราชอาณาจักรหนึ่งขึ้นมาซึ่งไม่มีวันทำลายเสียได้ในอนาคตนี่คือความหมายของหินใหญ่ที่พระเจ้ากำลังแจ้งให้กษัตริย์ได้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตจากนั้นกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ก็รู้สึกยำเกรงพระเจ้าและได้ก้มหน้ากราบลงถึงดินเพื่อแสดงความเคารพนับถือดาเนียลแล้วกษัตริย์ก็ให้ตำแหน่งสูงกับดาเนียลตั้งให้เขาเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาของกษัตริย์ในบาบิโลนอีกด้วยครับแดเนียลได้ขอให้กษัตริย์แต่งตั้งเพื่อนอีกสามคนให้เป็นผู้บริหารมณฑลบาบิโลนส่วนดาเนียลก็รับใช้ใกล้ชิดกับกษัตริย์ในราชสำนัก ต่อมามีอยู่วันหนึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ฝันเรื่องต้นไม้และตื่นขึ้นมาก็ได้อธิบายความฝันนั้นให้ฟังว่าเราได้เห็นนิมิตต่างๆในหัวของเราทันใดนั้นก็มีต้นไม้สูงมากต้นหนึ่งอยู่ตรงกลางโลกนี้ต้นไม้นี้ได้โตขึ้นและแข็งแรงขึ้นยอดของมันสูงเสียดฟ้าขนาดอยู่ไกลถึงสุดขอบโลกก็ยังมองเห็นต้นไม้ต้นนี้ใบของมันช่างสวยงามนักมีผลดกเต็มต้นเพียงพอที่จะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในป่านั้นก็มีผู้เฝ้าระวังที่ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งลงมาจากฟ้า เขาร้องตะโกนว่าโค่นต้นไม้นั้นซะฟันกิ่งก้านทิ้งให้หมดดึงใบของมันทิ้งด้วยพร้อมกับโยนผลของมันทิ้งไปให้หมดทำให้สัตว์ป่าที่อยู่ใต้ต้นและพวกนกที่อยู่บนกิ่งของมันจะต้องหนีและบินกันไปแต่ให้เหลือตอของต้นไม้ไว้และรากของมันไว้ในดินและเอาแผ่นเหล็กและแผ่นทองแดงมาคาดมันไว้ทิ้งมันไว้ที่นั่นกับท้องทุ่งกับหญ้ามันจะต้องตากน้ำค้างที่ตกจากฟ้าจนเปียกท่ามกลางสิงสาราสัตว์เขาจะกลายเป็นบ้าแล้วเริ่มคิดเหมือนสัตว์และเมื่อผ่านเจ็ดฤดูกาลไปทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ นั่นแหละคือสิ่งที่เราฝันแล้วแดเนียลก็เงียบไปพักหนึ่งเพราะความเข้าใจที่เขามีต่อความฝันนั้นทำให้ตัวเขาเองไม่สบายใจมากๆแดเนียลจึงตอบว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าได้แต่หวังว่าความฝันนี้และคำอธิบายของมันจะพูดถึงพวกศัตรูของพระองค์ ต้นไม้ที่พระองค์เห็นนั้นต้นที่ใหญ่โตและแข็งแกร่งที่มียอดสูงเสียดฟ้าจนสามารถมองเห็นจากสุดขอบโลกมีลูกดกเป็นอาหารสำหรับทุกชีวิตข้าแต่กษัตริย์พระองค์นั่นแหละคือต้นไม้ต้นนั้นคราวนี้พูดถึงทูตเฝ้าระวังที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ทรงเห็นที่ลงมาจากสวรรค์นั้นข้าแต่กษัตริย์ความหมายของมันคือพระเจ้าสูงสุดได้ตัดสินให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นกับพระองค์นั่นแหละผู้เป็นกษัตริย์พระองค์จะถูกขับไล่ออกไปไปอยู่ท่ามกลางสิงสาราสัตว์จะต้องกินหญ้าเหมือนวัวและเปียกโชกไปด้วยน้ำค้างจากฟ้าจนฤดูกาลผ่านไปเจ็ดฤดูส่วนที่ว่าให้เหลือแต่ตอต้นไม้กับรากเอาไว้ในดินนั้นก็แสดงว่าอาณาจักรของพระองค์น่ะยังอยู่แต่ต้องเป็นหลังจากที่พระองค์ได้เรียนรู้แล้วว่าพระเจ้าในสวรรค์เป็นผู้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างและเขาก็บอกกับกษัตริย์อีกว่าขอให้พระองค์หักดิบไม่ทำบาปแล้วทำความดีแทนขอให้มีเมตตากับคนจนแทนที่จะทำความชั่วร้ายแล้วพระองค์ก็จะมีชีวิตที่ผาสุกไปอีกยาวนาน แล้วเรื่องทั้งหมดนั้นก็ได้เริ่มเกิดขึ้นกับกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์จริงๆครับสิบสองเดือนต่อมาในขณะที่กษัตริย์กำลังเดินอยู่บนดาดฟ้ากษัตริย์ได้พูดว่าดูนี่สิบาบิโลนเมืองอันยิ่งใหญ่ที่ข้าได้สร้างขึ้นมาด้วยฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ของข้าเองข้าได้สร้างให้เป็นเมืองหลวงสำหรับอาณาจักรของข้าเพื่อนำเกียรติยศมาให้กับข้าซึ่งมันเป็นคำพูดที่เย่อหยิ่งมากๆนะครับเมื่อพูดยังไม่ทันขาดคำก็ได้มีเสียงหนึ่งพูดลงมาจากสวรรค์ว่านี่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ตอนนี้อาณาจักรของเจ้าได้ถูกยึดไปจากเจ้าแล้วเจ้าจะต้องถูกขับไล่ออกไปไปใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์ป่าเจ้าจะต้องกินหญ้าเหมือนวัวฤดูจะผ่านไปเจ็ดฤดูทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติแล้วเจ้าจะได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ครอบครองอยู่เหนืออาณาจักรของเจ้าทันทีที่สิ้นเสียงนั้นกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ก็ถูกขับออกไปจากท่ามกลางผู้คนและเริ่มกินหญ้าเหมือนวัวและเนื้อตัวของพระองค์ก็เปียกโชกไปด้วยน้ำค้างจากฟ้าครับซึ่งพระเจ้าต้องการสอนให้กษัตริย์ไม่ให้มีความเย่อหยิ่งแต่สอนให้เขามีความถ่อมใจผ่านเหตุการณ์เหล่านี้จนเวลาผ่านไปครบเจ็ดฤดูทุกอย่างก็กลับคืนมาเป็นปกติ ภายหลังจากนั้นลูกชายของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่ชื่อเบลซัสซาร์ก็ได้ขึ้นครองราชย์แทน พระองค์ได้จัดงานเลี้ยงใหญ่สำหรับข้าราชสำนักด้วยความมึนเมา พระองค์จึงสั่งให้คนไปเอาถ้วยทองถ้วยเงินต่างๆที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ผู้พ่อได้ยึดมาจากวิหารในเมืองเยรูซาเล็มเพื่อจะเอามาใช้ดื่มเหล้าร่วมกับพวกขุนนาง เมื่อเขาได้ไปเอาถ้วยและเหยือกที่ได้มาจากวิหารของพระเจ้าในเมืองเยรูซาเล็มเอามาให้กษัตริย์แล้ว ในขณะที่ดื่มเหล้าองุ่นกันอยู่นั้น พวกเขาก็สรรเสริญพวกเทพเจ้าของพวกเขาไปด้วย จู่ๆครับ ก็มีนิ้วมือของมนุษย์ปรากฏขึ้น และได้ขีดเขียนข้อความลงบนผนังปูนของวัง กษัตริย์กลัวจนหน้าซีดเผือก พระองค์กลัวมากถึงกับตัวอ่อนปวกเปียก เขาก็สั่นกระทบกัน กษัตริย์ตะโกนสั่งให้พวกหมอดู พวกโหร พวกสะเดาะเคราะห์ได้เข้ามาหาและก็บอกกับนักปราชญ์ของบาบิโลนพวกนั้นว่า ถ้าใครสามารถอ่านและแปลความหมายของข้อความนั้นได้ คนนั้นจะได้รับเสื้อสีม่วง สร้อยคอทองคำและมีอำนาจใหญ่เป็นอันดับสามของอาณาจักรนี้ทันที ซึ่งมันก็ไม่มีใครสามารถอ่านและอธิบายข้อความนั้นได้ครับ จากนั้นพวกเขาจึงพาดาเนียลเข้ามาเฝ้ากษัตริย์ ซึ่งดาเนียลตอนนี้อายุก็เยอะแล้วนะครับ ดาเนียลก็ตอบว่าข้าพเจ้าจะอ่านข้อความนั้นและตีความหมายนั้นให้พระองค์ฟัง ข้าแต่กษัตริย์ พระเจ้าสูงสุดได้ให้อาณาจักรนี้แก่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์บิดาของท่าน เพราะพระเจ้าได้อวยพรให้กับบิดาของท่าน บรรดาเชื้อชาติต่างๆ จึงได้เกรงกลัวจนตัวสั่น เมื่ออยู่ต่อหน้าบิดาของท่าน แต่เมื่อบิดาของท่านกลายเป็นคนเย่อหยิ่งยโส และดื้อรั้น กษัตริย์ก็ถูกขับออกจากบัลลังก์และหมดศักดิ์ศรีเกียรติยศไป และถูกขับไล่ออกไปจากสังคมมนุษย์ และจิตใจก็กลายเป็นเหมือนใจสัตว์ จนกว่ากษัตริย์สำนึกว่าพระเจ้าสูงสุดเป็นผู้ปกครองอาณาจักรทั้งหลายของมนุษย์ แล้วดาเนียลก็พูดต่ออีกว่า ข้าแต่กษัตริย์เบลซัสซาร์ พระองค์เป็นลูกและรู้เรื่องสิ่งเหล่านี้ดี แต่พระองค์กลับทำเหมือนกับผู้พ่อของพระองค์ พระองค์ไม่ยอมถ่อมใจ พระองค์ยกตัวเองขึ้น ต่อต้านองค์พระผู้เป็นเจ้า แถมยังสั่งให้คนไปเอาสิ่งของจากวิหารของพระเจ้า เอามาเทเหล้าดื่ม ซึ่งมันเป็นการหลู่พระเกียรติของพระเจ้าเป็นอย่างมาก นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าได้ส่งมือมาเขียนข้อความนี้บนฝาผนัง ซึ่งมันแปลว่า พระเจ้าได้นับวันเวลาครองราชย์ของท่านไว้แล้ว และพระองค์กำลังจะทำให้มันจบลง และพบว่าท่านไม่สมควรจะได้ครองราชย์ต่อ และอาณาจักรของพระองค์จะถูกแบ่งให้กับคนมีเดียและคนเปอร์เซีย เมื่อรู้แบบนี้แล้ว กษัตริย์ก็ได้รู้อนาคตของตัวเอง และในคืนนั้นเอง กษัตริย์เบลซัสซาร์ก็ถูกลอบปลงพระชนม์ครับ และแล้วดาริอัสชาวมีเดียก็ได้มายึดอาณาจักรนี้มาปกครองอาณาจักรนี้แทนครับ ในเวลาต่อมากษัตริย์ดาริอัสก็ได้ตัดสินใจที่จะแต่งตั้งรัฐมนตรีขึ้นมาสามคน และแดเนียลก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกแต่งตั้ง เนื่องจากเขาเป็นคนฉลาดหลักแหลม แถมยังมีความสามารถมากกว่ารัฐมนตรีอีกสองคนนั้นด้วย กษัตริย์จึงคิดที่จะแต่งตั้งดาเนียลให้มีอำนาจเหนืออาณาจักรทั้งหมด ดังนั้นรัฐมนตรีสองคนนั้นก็เริ่มหาเหตุใส่ร้ายดาเนียลเพราะความอิจฉา แต่เพราะพวกเขาไม่สามารถจะหาเหตุมาฟ้องได้ หรือจับทุจริตในตัวดาเนียลได้เลย เพราะดาเนียลเป็นคนที่สัตย์ซื่อมาก และไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดในงานที่เขารับผิดชอบเลย และคนพวกนี้ก็พูดกันว่า ถ้าเราไม่สามารถหาเหตุมาใส่ร้ายดาเนียลได้ เราก็จะหาเรื่องจับผิดเกี่ยวกับศาสนาของเขา ดังนั้นรัฐมนตรีสองคนนั้นก็พากันเข้าเฝ้ากษัตริย์ และนำข้อเสนอมาด้วย พวกเขาเสนอว่ากษัตริย์ควรจะประกาศกฎหมายใหม่ และให้บังคับใช้อย่างเข้มงวดว่าใน สามสิบ วันนี้ ห้ามทุกคนอธิษฐานหรือขอพรจากเทพเจ้าหรือจากมนุษย์คนใด นอกจากจะขอจากพระนามของกษัตริย์ดาริอัสแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ถ้าใครฝ่าฝืนจะต้องถูกจับโยนลงไปในถ้ำสิงโต กษัตริย์ก็ถูกใจในเรื่องนี้มาก จึงออกกฎข้อห้ามนี้พร้อมกับลงชื่อของพระองค์ลงไป เมื่อแดเนียลได้ยินว่ากษัตริย์ได้เซ็นชื่อลงในกฎหมายใหม่นี้ เขาก็กลับบ้านและขึ้นไปห้องชั้นบนที่มีหน้าต่างหันหน้าไปทางเมืองเยรูซาเล็ม และแดเนียลก็คุกเข่าลงที่นั่น อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าของเขาวันละสามครั้งเหมือนปกติที่เขาทำมา ต่อมากลุ่มคนเหล่านั้นก็ได้พบว่าแดเนียลอธิษฐานในนามของพระเจ้าของเขา พวกเขาจึงไปเข้าเฝ้ากษัตริย์และฟ้องกับกษัตริย์ว่าแดเนียลที่เป็นคนหนึ่งไม่ได้สนใจในสิ่งที่กษัตริย์ออกกฎห้ามไว้ เขายังคงอธิษฐานต่อพระเจ้าของเขาตั้งสามครั้งในแต่ละวัน เมื่อกษัตริย์ได้ยินอย่างนั้นก็กลุ้มใจมาก เพราะกฎและข้อห้ามทุกอย่างที่ออกโดยกษัตริย์จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นกษัตริย์จึงจำใจสั่งให้พวกเขาไปจับตัวดาเนียลโยนลงไปในถ้ำสิงโต ซึ่งมันก็ไม่ต่างกับแดนประหารนะครับ ไม่มีใครสักคนที่รอดออกมาจากถ้ำนั้นได้ กษัตริย์ก็พูดกับดาเนียลว่าขอให้พระเจ้าของเจ้าช่วยชีวิตของเจ้าไว้ด้วยเถิด แล้วพวกนั้นก็เลื่อนหินมาปิดปากถ้ำ จากนั้นกษัตริย์ก็กลับไปที่วัง และไม่ยอมกินอะไรเลย แถมยังนอนไม่หลับอีกด้วย เพราะเป็นห่วงแดเนียล พอถึงรุ่งเช้าพระองค์ก็รีบไปที่ถ้ำสิงโต เมื่อกษัตริย์มาถึงแดเนียลก็ตอบมาว่า ข้าแต่กษัตริย์ พระเจ้าของข้าพเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์มาปิดปากสิงโตพวกนี้เอาไว้แล้ว พวกมันเลยทำอันตรายข้าพเจ้าไม่ได้ นี่ก็เพราะพระเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำผิดอะไรต่อกษัตริย์เลย กษัตริย์ได้รู้แบบนั้นก็ดีใจมาก จากนั้นก็ได้สั่งให้คนเอาตัวดาเนียลออกมาจากถ้ำสิงโต และก็พบว่าเขาไม่ได้รับอันตรายอะไรเลยแม้แต่น้อย จากนั้นกษัตริย์ก็มีคำสั่งให้นำตัวของพวกนั้นที่ต่อต้านดาเนียลและโยนพวกมันรวมทั้งลูกเมียของเขาลงไปในถ้ำสิงโต ขณะที่ว่าพวกเขายังไม่ทันได้ตกถึงพื้น สิงโตก็ขย่ำพวกเขา ฉีกร่างพวกเขาจนแหลกละเอียด ในเวลาต่อมาในขณะที่แดเนียลกำลังพูดและอธิษฐานสารภาพความผิดบาปของอิสราเอลอยู่นั้น ทูตสวรรค์กาเบรียลครับ ก็ได้ลอยลงมาหาเขา และก็พูดว่าแดเนียล เพราะพระเจ้ารักเจ้ามาก ดังนั้นตั้งใจฟังคำตอบให้ดี พระเจ้าให้เวลากับคนของเจ้าและเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเจ้า เจ็ดสิบ สัปดาห์ เจ็ดสิบ สัปดาห์นี้มีไว้เพื่อให้พวกเจ้าหยุดการกบฏ ทำให้บาปนั้นสิ้นสุดลง ชำระความผิดบาปของพวกเจ้า และนำความยุติธรรมอันถาวรกลับมา ให้ฟื้นฟูและสร้างเยรูซาเล็มใหม่ขึ้นมา และเวลาที่ใช้สร้างเยรูซาเล็มใหม่นั้นจะใช้เวลา หกสิบสอง สัปดาห์ ในช่วงนี้จะเต็มไปด้วยปัญหามากมาย และผู้นำที่ถูกเจิมไว้ก็จะถูกกำจัดไป และเรื่องราวของพระเยซูก็จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ประมาณ ห้าร้อย ปี หลังจากเรื่องราวของแดเนียลครับ ซึ่งหนังก็ได้จบลง อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ